เชื่อไหมว่างานศิลปะแม่งช่วยชีวิตเราได้เว้ยคือเราไปงานนี้มาแล้วเราก็ได้ไปดูงานศิลปะของศิลปินหลากหลายคนมากทั้งคนไทยแล้วก็ต่างชาตินะ งานนี้มันเสียค่าเข้าก็จริงแต่เรารู้สึกว่ามันเป็นร้อยห้าสิบบาทที่คุ้มที่สุดในชีวิตเลยเว้ย มันเหมือนกลับไปเติมไฟอะทุกคน มันได้กลับไปมองงานไปมองแบบความเป็น artist ความอิสระทุกอย่างเลย คือแบบมันเห็นชัดเจนมากตั้งบูธข้างๆกันแต่ว่าบูธแม่งคนละแนวกันเลยแล้วเราก็ยิ่งได้เห็นเข้าไปอีกว่าความอิสระมันอิสระได้มากกว่าที่เราเป็นทุกวันนี้เยอะมากๆเลยอะคือตอนนี้เรารู้สึกไม่ค่อยแบบไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่กับการใช้ชีวิตใช่ปะคือเรียนจบมาใหม่ๆมันก็คง feel นี้แหละแล้วมันก็รู้สึกขาดหายอะไรไปหลายๆอย่างอะไรเงี้ยแต่พอไปงานเนี้ยมันเติมไฟมากๆอะมันมันเติมไฟแล้วมันทำให้เราเห็นว่าคนที่ใช้ชีวิตอยู่ด้วย passion อะมันอยู่ได้นะเว้ยคือมันอาจจะต้องมีวิธีการอย่างอื่นด้วยในการหาเงินซึ่งนี่ก็คือหนึ่งในวิธีการหาเงินของเขาเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่คือแม่งแบบมึงมี passion มึงก็สามารถใช้ชีวิตด้วย passion มึงได้นี่หว่าคืองานนี้แม่งเหมือนบอกเราแบบนี้เลยเว้ยแล้วมันค่อยๆเติมไฟในจิตใจเราเข้ามาเรื่อยๆให้เราแบบรู้สึกสดใสขึ้นเรื่อยๆไม่ใช่แบบการอยู่ในระบบแล้วทำงานแม่งไปเรื่อยๆทุกวันอะแต่มันคือแบบเอ้ยชีวิตเรามีเป้าหมายอย่างอื่นด้วยนี่หว่าแบบเราเหมือนเห็น process ของคนอื่นด้วยอะมันรู้สึกดีมากๆเลยอะเรารู้สึกว่ากลับเอาดึงตัวเองกลับเข้าไปอยู่ในวงการศิลปะหรือว่าดึงตัวเองกลับเข้าไปอยู่ในโลกแห่งศิลปะที่เราเคยชอบมากๆอะมันเป็นอะไรที่ถูกต้องแล้วเว้ยมันเป็นทางเลือกหนึ่งมันเป็นอีก step หนึ่งของชีวิตเราที่เราควรต้องไปตรงนั้นอะแล้วแบบโอเคตอนนี้มันอาจจะยังทำไม่ได้ใช่ปะแต่แค่ได้เห็นพวกเขาเราได้เห็นแบบงานที่พวกเขาตั้งใจทำการใช้ชีวิตด้วย passion อย่างแรงกล้าขนาดนี้มันโคตรจะทำให้เรามีความสุขแล้วก็แบบรู้สึกดีกับตัวเองเพิ่มขึ้นอะจากตอนแรกไปเก็บแค่สแตมป์นะแล้วดูตอนนี้ได้ของกลับมาคือล้มละลายแม่งคือแบบล้มละลายของจริงอะอยากให้ทุกคนไปเติมไฟบ้าง